จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณสูตรของเราทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างนะคะ รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นวิ่งล่างของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะท่านผู้ชมเอาหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักหน่วยครั้งที่สองบวกหลักร้อยครั้งที่สี่สองครั้งนะคะท่านผู้ชมบวกสองคงที่นะคะ ทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นวิ่งล่างให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณโดยกันนะคะท่านผู้ชมว่าเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งนะคะหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกเก้านะคะสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้า ยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ดนะคะสามสิบ สามสิบบวกเจ็ด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เจ็ดบวกอีกสองคงที่นะคะ ได้สิบเอ็ด ขออภัยนะคะท่านผู้ชมเจ็ดบวกสองคงที่นะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหนึ่งเจ็ด สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขเก้าผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหนึ่งเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งบวกหลักสิบครั้งที่สองสองครั้งนะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหกสิบสาม สิบสามบวกหกสิบเก้า สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองคงที่นะคะได้สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกสองเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะสองเก้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมเลขเก้าในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวออกสองเก้า เรามารับชมกันต่อนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกอีกเจ็ดนะคะสิบสี่ สิบสี่บวกสาม สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดบวกอีกสี่นะคะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกสองคงที่นะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะ เลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดนี้ออกเจ็ดศูนย์ จากสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งศูนย์สองครั้งก็ยังศูนย์นะคะท่านผู้ชมศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกห้าได้สิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า ยี่สิบเจ็ดบวกเก้า สามสิบหก สามสิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองคงที่นะคะได้แปดจากสำหรับผลออก รางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดถัดมานะคะออกหกเก้า สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขแปดผลรางวัลได้ออกมาแล้วรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะหกเก้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างเข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะท่านผู้ชม เลขหกในการคำนวณค่ะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะออกหกเก้า หกเก้านี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะสูตรวิ่งล่างทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยครั้งที่สองสองครั้งนะคะท่านผู้ชมสามคูณสองได้หก หกบวกศูนย์สองครั้งก็ยังหกนะคะท่านผู้ชมหกบวกเจ็ดนะคะสิบสาม สิบสามบวกเจ็ด ยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองคงที่นะคะได้เก้าจากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางการคำนวณเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้แนวทางวิ่งล่างของเรานะคะในในในงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขเด่นวิ่งล่างของเรานะคะเลขเจ็ดและเลขเก้านะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ